สวัสดี ผมอาจารย์เอกทวีศักดิ์สมานชื่น วันนี้ผมจะมาแนะนำวิชาที่ผมจะสอนในเทอมหน้าครับ ชื่อวิชา EGTI 520 Telecommunication and Computer Networking Management โดยในวิชานี้นะครับจะมีวัตถุประสงค์ เพื่อที่จะสอนให้นักศึกษาสามารถบริหารจัดการทรัพยากรที่ใช้ในการสื่อสารได้นะครับ โดยระบบสื่อสารที่เราจะเรียนกันนั้นประกอบไปด้วย 3 ส่วนด้วยกัน ก็คือระบบใหญ่สุดที่เป็น global ระบบเล็กลงมานะครับก็จะเป็น regional และระบบเล็กสุดที่เป็น local นะครับ ในระบบใหญ่สุดนั้น เราจะพูดถึงการเชื่อมโยงสัญญาณโดยใช้สัญญาณดาวเทียมนะครับ การเชื่อมโยงสัญญาณโดยใช้ไฟเบอร์ออปติกและการเชื่อมโยงสัญญาณโดยใช้ไมโครเวฟนะครับ ในส่วนของ Regional นั้นเราจะพูดถึงการเชื่อมโยงสัญญาณที่ใช้สายเคเบิลต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเคเบิลทองแดงหรือเคเบิลที่เป็นไฟเบอร์ออปติก แล้วก็การเชื่อมโยงสัญญาณโดยใช้คลื่นวิทยุนะครับ อย่างเช่น WiMAX หรือ 3G 4G เป็นต้นนะครับ ในกรณีของระบบเล็กสุดนะครับ เราจะพูดถึงการ set up ระบบ LAN นะครับ การติดตั้งระบบ Wi-Fi และก็การติดตั้งระบบ Ad hoc แบบต่างๆนะครับ ข้อมูลพื้นฐานของรายวิชานะครับ วิชานี้เราจะเรียนกันในวันอาทิตย์ เวลาบ่ายโมงจนถึง4โมงเย็นนะครับ โดยมีผมอาจารย์ดรทวีศักดิ์สมานชื่นนะครับ เป็นผู้รับผิดชอบรายวิชา วัตถุประสงค์ของการเรียนวิชานี้นะครับ ก็เพื่อ 1. ให้เข้าใจทฤษฎี โปรโตคอล และอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับระบบสื่อสาร และเครือข่ายคอมพิวเตอร์ 2. ติดตั้งระบบเครือข่ายทั้งระยะใกล้และไกลได้ 3. ออกแบบสถาปัตยกรรมเครือข่าย และระบบรักษาความปลอดภัยของเครือข่ายได้ รายละเอียดวิชานะครับ ประกอบไปด้วย Introduction to Telecommunication System Basic Computer Network Device in Computer Network Architecture of Computer Network Implementation of Computer Network Wireless Network Wi-Fi WiMAX Security for Computer Network Mobile Phone Network 3G and 4G Mobile Phone System Microwave Link และอันสุดท้ายนะครับก็จะเป็น Fiber Optic Link วิชานี้เหมาะกับใครนะครับ ก็คือวิชานี้จะเหมาะสำหรับผู้ที่สนใจทางด้านระบบสื่อสารและระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ ผู้เรียนควรมีความรู้ทางด้าน Data Communication System ผู้เรียนควรมีความรู้พื้นฐานในการใช้ Linux มาก่อนนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ผมก็จะพยายามปูพื้นนะครับ ทั้ง Data Communication System และก็การใช้ Linux นะครับ ให้กับนักศึกษาทุกคนให้สามารถเรียนวิชานี้ได้ครับ เกณฑ์การให้คะแนนและการวัดผล มีอยู่ 5 ส่วนด้วยกัน ก็คือ 1. การเข้าชั้นเรียน 10% 2. สอบย่อยในชั้นเรียน 10% 3. รายงานกลุ่ม 20% 4. สอบกลางภาค 30% และ 5. สอบปลายภาค 30% หากท่านมีข้อสงสัย อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถติดต่อผมได้ตลอดเวลา ทั้งทางมือถือนะครับ 0814414906 หรือทางอีเมลนะครับ ติดต่อผมได้ที่ t.samanchuen@gmail.com หรือ thawisak.sam@mahidol.ac.th นะครับ เอกสารประกอบการสอนนะครับ ผมจะเตรียมไว้ให้ในเว็บไซต์ ซึ่งได้แสดงลิงก์ไว้ในนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ